สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว All New Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ ที่โชว์รูม Mazda นาทีราชพฤกษ์ที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราค่ะ คือตัว All New Mazda BT ห้าสิบ DBL หนึ่งจุดเก้า รุ่น SP Hi-Racer ค่ะ เกียร์ธรรมดา ราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และทาง Mazda นาทีค่ะ ให้โปรโมชั่นกับทางเรามา ก็คือเป็นโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance ค่ะ และดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า พร้อมฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ เราจะเจอสัญลักษณ์โลโก้ของ Mazda ค่ะ กระจังด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นโคโดดีไซน์ค่ะ ในแบบของ Mazda ของเขาเลย ไฟค่ะ ไฟ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้ค่ะ และไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี ค่ะ และที่สำคัญที่เราเห็นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนี้ค่ะ เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างเราจะเจอล้อขนาดใหญ่แบบนี้ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ทำให้ดูไม่ใช่แค่หรูหรา และทำให้ดูดีไซน์ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ เรามาดูด้านบนกันค่ะ ด้านบนตัวนี้กระจกมองข้าง ด้านบนจะเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็นรมดำ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับไฟเลี้ยว และที่สำคัญค่ะ ในตัว หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทตัวนี้จะมี blind spot ค่ะ เหมือนเตือนจุดมุมอับสายตาเวลารถผ่านค่ะ ตัวด้านเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม พร้อมกับตัวกุญแจอัจฉริยะ และที่สำคัญค่ะ ขณะที่กุญแจของเราถ่านหมดหรือแบตหมดอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ดอกกุญแจเสียบเข้าไปได้ค่ะ เขาจะให้มาสองแบบแบบนี้ ของผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ เรามาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างข้างๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูง เป็นเกียร์ธรรมดายกสูง ตัวนี้จะเป็นด้านบนจะเป็นสีดำ บันไดด้านข้าง ด้านล่างจะเป็นสีเทา ดูรับกับตัวรถที่เป็นสีเทามากเลยค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิสระปีกนก สองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นแหนบแผ่นซ้อนพร้อมโชคอัพ ถังน้ำมันความจุถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ลิตรค่ะ ด้านหลังค่ะ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วด้านหลัง ก็จะเป็นขนาดเท่ากัน ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ ซีรีส์ยางก็จะเป็นเบอร์เดียวกัน สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ สติกเกอร์ Hi-Racer เรามาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายของตัว Mazda BT-50 ตัวนี้ แล้วก็จะเจอสัญลักษณ์ BT-50 ค่ะ สัญลักษณ์โลโก้ Mazda ตรงกลาง และตัวฝาเปิดกระบะหลังค่ะ จะเป็นโครเมียม ตัดกับตัวรถสีเทา ไฟด้านหลังจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวกระบะกัน ตัวกระบะค่ะ ก็กว้างขวาง ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ กระโดดขึ้นมา ค่อนข้างกว้างขวางนะ จากที่เราเห็น สามารถบรรทุกสัมภาระ บรรทุกสินค้าได้ง่ายๆ สะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็ฝาปิดกระบะท้ายก็ไม่ได้หนักนะคะ ค่อนข้างเบา ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหน้าและด้านท้าย เดี๋ยวเรามาดูตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้จะรองรับดีเซล ไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ นี่เราสังเกตเห็นได้เลย เรามารับชมภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ตัวภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก่อนขึ้นเนี่ยเราจะเจอตัวด้ามเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาเลย เข้ามาค่ะ ก็คือเราจะเจอกับเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ ดีไซน์สวยนั่งได้นุ่มสบายมากเลยค่ะ กว้างขวาง legroom ไม่ชนค่ะ headroom ก็ไม่ชนเช่นเดียวกัน นั่งได้สะดวกสบายเลย ดีไซน์ข้างในดูหรูมากเลย พนักพิงแขนค่ะ ตัวนี้จะเป็นนิ่มๆ ช่องวางแก้วสองช่องค่ะ เก็บเข้าไปได้ง่ายๆ สะดวกสบายสามารถเหลือพื้นที่นั่งหรือจะวางสัมภาระได้อีกเยอะเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่เกี่ยวของ มาตรงกลางค่ะ ตรงกลางก็จะเจอ ยู เอส บี หนึ่งจุด ช่อง ยู เอส บี หนึ่งจุด ช่องวางของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แอร์หลังค่ะ จะเป็นช่องปรับอากาศ ตัวนี้ยกขึ้นยกลงได้ด้วย แล้วก็จะปรับซ้ายขวา หรือถ้าเราไม่ใช้เราสามารถปิดได้ค่ะ เพื่อเพิ่มกำลังแรงของลมข้างหน้า ดูสวย ด้านข้างค่ะ ตรงแผงประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ได้เจอแค่เบาะข้างในที่เป็นสีน้ำตาลหนังแบบนั้นนะ เราจะเจอตรงนี้ด้วย ตั้งแต่ด้านนี้เลย ยาวมาถึงตรงนี้ แล้วก็ตัวจับแบบนี้ค่ะ จะเป็นหนังสีน้ำตาล นิ่มๆ ก็ทำให้ดูรถเหมือนเรานั่งรถกับรถเก๋งเลยเนาะ เหมือนไม่ได้นั่งรถกระบะ ตัวด้ามเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเทา สีเทาเงาเงา ตรงนี้ก็จะเป็นเปียโนแบล็กสีดำ สีดำเงา ตัวเปิดกระจกไฟฟ้า ที่วางขวดน้ำวางของค่ะ ด้านนี้ ด้านหลัง เราได้ดูด้านหลังกันไปแล้ว เราไปดูด้านหน้ากันบ้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นค่ะ เราจะให้ดูตัวสติกเกอร์ ตัวนี้เขาจะมีบอกเหมือนเตือน แอร์แบ็กตรงนี้ ขนาดความดันลมยาง แล้วก็ฝั่งด้านคนขับค่ะ แผงประตูด้านนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจก แล้วก็พับกระจกไฟฟ้าค่ะ ตัวปรับ สามารถปรับกระจกได้ ล็อกกระจก ตัวล็อกรถปลดล็อกค่ะ และที่สำคัญตัวกระจกค่ะ เป็นอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ กด กดขึ้นลงได้ง่ายๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลหนัง จับได้นิ่มๆ สะดวกสบาย ที่วางขวดน้ำวางเอกสารค่ะ และตัวกุญแจค่ะ เขาจะเป็นดีไซน์ ดีไซน์สปอร์ตอะ รถ รถหรู แต่กุญแจดีไซน์สปอร์ตมากเลย ดีไซน์สวย เบาะค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางค่ะ เราจะขึ้น ดันเบาะลง เอนเบาะ หรือปรับเบาะมาข้างหน้าค่ะ เลื่อนหน้าถอยหลัง ฝั่งด้านคนขับค่ะ ตัวนี้ ตอนขึ้นเขาก็จะมีตัวให้เราจับสีดำ จับขึ้นมานั่งได้สะดวกสบายค่ะ ง่ายๆเลย ปุ่มด้านข้างค่ะ อ่ะ จะเราจะให้ดูด้านข้างฝั่งขวามือคนขับก่อนเนาะ จะเจอช่องแอร์ ช่องปรับอากาศ ด้านข้างของช่องปรับอากาศก็จะเป็นตัวสีน้ำตาล ตัวนี้มีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ ด้านขวามือ ช่องใส่เหรียญ ใส่ของ ใส่บัตรจอดรถ เถิบลงมาด้านล่างค่ะ ฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ ตัวเปิด ดึงตรงนี้ได้เลย แล้วก็ด้านขวาเถิบมาอีกก็จะเป็นตัวฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ด้านข้างและภายนอกคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในตัว All New Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ ตัวยกสูงเกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ เรือนไมล์ค่ะ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะกด นี่ค่ะ เรือนไมล์ของเขา ตรงกลางค่ะ จะเป็นขนาดหน้าจอแบบสี สี่จุดสอง นิ้วค่ะ เขาก็จะบอก การขับขี่ของเราค่ะ จะมี trip A trip B trip C trip ต่างๆของเราอะค่ะ หน้าตรงหน้าจอเราสามารถสั่งการได้เลย กับตัวพวงมาลัยค่ะ ที่เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านขวาค่ะ จะเป็นแบบในระบบ Cruise Control ค่ะ สามารถดูได้ ด้านซ้ายค่ะ จะเป็นการสั่งการของหน้าจอสัมผัสหรือหน้าจอวิทยุค่ะ ก็จะมีรับสาย วางสาย สั่งการด้วยเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงและโหมดตรงหน้าจอค่ะ ทางด้านซ้ายค่ะ จะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝน ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยว และก็มาทางซ้ายมือค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Engine Start Stop ค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เรามาดูหน้าจอ ตัวหน้าจอค่ะ ตัวนี้จะขนาด เก้า นิ้ว ใช้งานได้ง่ายๆ สะดวกสบายเลย กดเข้าจะมีตัวเหมือนระบบนำทางให้เราสามารถใช้ได้ด้วย ไม่ต้องเชื่อมต่อจากสมาร์ทโฟนให้ยุ่งยากเลย วิทยุ บลูทูธ ระบบแผนที่เราสามารถตั้งได้เลยว่าจะไปบ้านไปไหน สามารถเซตตรงนี้ได้ แอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะมีโทรศัพท์ รอง รองรับ Apple CarPlay Auto Android Auto ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีตั้งค่า ตั้งค่าหลัก ภาษา การใช้ภาษา ตั้งค่านาฬิกา ก็คือจะมีแบบให้เราเลือก ตั้งค่านำทาง กล้อง กล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง ระบบเขาก็จะให้เล่นได้ง่ายๆ ลงมาด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติ เป็นปุ่มกด กดสวิตช์ เราจะเพิ่ม หรือลดระดับพัดลมได้ง่ายๆ สะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายและขวา ก็คือผู้โดยสารฝั่งด้านคนขับก็สามารถปรับเลือกอุณหภูมิเองได้เลย จะเอาร้อนเอาเย็นแค่ไหน แล้วฝั่งผู้ทางทางด้านคนขับเราก็เลือกของเราได้เหมือนกัน ไม่ต้องแย่งกันเลย หรือจะปรับเป็นแบบดูโอก็คือปรับได้ทั้งสองฝั่งให้เท่ากัน สั่งการปิดได้ เถิบลงมาด้านล่างค่ะ จะเจอ Power Outlet Charge หนึ่งจุด ตัว ยู เอส บี เอ ยู เอส หนึ่งจุดค่ะ ทางด้านด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ง่ายๆค่ะ วางกระเป๋าตังค์วางโทรศัพท์ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม เถิบขึ้นมาจะมีปุ่ม ตัว P ปิดเหมือนปิดระบบเซ็นเซอร์ค่ะ แล้วก็จะมีตัวช่วยขณะลงทางลาดชัน เกียร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหนัง ด้านล่างตรงนี้จะเป็นหนัง เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลค่ะ จับแล้วก็ยังนิ่มๆนะ รู้สึกนิ่มๆ ช่องวางแก้วน้ำสองช่อง ตัวนี้เบรกมือค่ะ แล้วก็ตัวพนักพิงแขน เป็นหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน กล่องเก็บของก็สามารถเก็บได้จุได้กว้างขวางค่ะ ใช้งานได้ ส่วนเบาะทางฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน สามารถปรับเบาะเลื่อนเบาะได้ง่ายๆค่ะ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ ตัวนี้คูบ็อกเขาก็ยังตรงนี้ก็ยังเป็นสีน้ำตาลเนาะ ไฟฉุกเฉินด้านบน ที่บังแดดค่ะ ที่บังแดดเขาก็จะให้กระจกมาสองฝั่งซ้ายขวา เฮ้ย มีไฟให้ด้วย สามารถแต่งหน้าได้ตอนกลางคืนก็ได้นะ เป็ดข้างบนจะเป็นสีดำ ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร ช่องเก็บแว่น และที่สำคัญค่ะ ตัวกระจกเป็นตัวกระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ สามารถเปิดปิดงานใช้งานได้ กระจกมองหลัง ลอง ตัวนี้ ภายในคร่าวๆ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ดูดีไซน์เข้ามาข้างในแล้วดูหรูมากเลย เพราะว่ามันเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับ ตัว บี ที ห้าสิบ ได้ค่ะ ทางโชว์รูมเขามีตัวรับรองให้เราอยู่แล้ว สามารถเข้ามาได้เลยที่โชว์รูมมาด้านาทีราชพฤกษ์ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ในตัว All New Mazda BT ห้าสิบ ตัวนี้ค่ะ ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี้ ก็จะมีระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ระบบช่วยลดกำลังเครื่องขณะช่วย เอ่อ ช่วยเบรกค่ะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลค่ะ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันค่ะ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันค่ะ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนค่ะ และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้จะมีลำโพงทั้งหมด แปด ตัว ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้างและเป็นแบบม่านค่ะ ข้อมูลคร่าวๆมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าของตัว All New Mazda BT ห้าสิบ กันค่ะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวเครื่องยนต์ค่ะ จะมีฝาครอบสีดำแบบนี้ ฝาครอบเครื่องยนต์ โลโก้ก็จะเป็น Mazda ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะ จะเป็นดีเซล หนึ่งจุดเก้า วี จี เอส Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล รหัส อาร์ แซด โฟร์ อี ที ซี ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะ สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี Common Rail Direct Injection พร้อมเทอร์โบแปรผันแบบคีบ วี จี เอส และ Intercooler กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา หก จังหวะ เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุด ดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ ข้อมูลคร่าวๆของตัว All New Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ สรุปโดยรวมค่ะ ในตัว All New Mazda BT ห้าสิบ คันนี้ค่ะ น่าใช้มากเลยค่ะ ตัวหนูเองยังอยากได้เลย เพราะว่าด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์แบบโคโด ภายในก็จะดูเรียบหรู หนังสีน้ำตาลแบบนี้ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูม Mazda นาที ราชพฤกษ์ค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาก่อนได้เลย คิดจะออกรถคิดถึงหนูนะคะ เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ และแอดไลน์มาเบอร์เดียวกันค่ะ ขอขอบคุณโชว์รูม Mazda นาที สาขาราชพฤกษ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำตัว All New Mazda BT ห้าสิบ คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ